สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใต้ค้างฟักแฟงกันนะคะ วันนี้ก็จะมารายงานเพื่อนๆนะคะ ว่าฟักแฟงหนึ่งต้นนะคะ เราเด็ดไปกินกี่ลูกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือฟักแฟงที่เหลืออยู่นะคะ ก็มีทั้งหมดตอนนี้สำหรับลูกใหญ่นะคะ มีทั้งหมดสามลูกค่ะทุกคน เริ่มจากลูกนี้นะคะ นวลขึ้นแล้วนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นลูกนี้ค่ะทุกคน ลูกนี้ก็ลูกเท่าเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็ลูกที่สองนะคะ ที่มีอยู่นะคะ ต่อมาค่ะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นฟักแฟงลูกนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็นวลขึ้นเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ก็คือลูกที่สามนะคะทุกคน ลูกทั้งสามลูกนี้เราสามารถเด็ดไปกินได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เราจะยังไม่เด็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวรออีกสักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน ก็ส่วนฟักแฟงนะคะที่เราเด็ดไปทำอาหารก็เด็ดไปทั้งหมดสามลูกค่ะทุกคน ลูกกำลังขนาดนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เราจะมาดูฟักแฟงที่เพิ่งเริ่มออกใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูฟักแฟงที่เพิ่งเริ่มออกใหม่นะคะทุกคนว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เริ่มจากลูกนี้นะคะ ลูกนี้ก็ยาวประมาณเกือบคืบหนึ่งแล้วค่ะ นี่นะคะสำหรับฟักแฟงนะคะ ต่อไปก็อีกลูกหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบวบงูนะคะ ปลูกปนกับฟักแฟงนะคะ ทุกคนก็ออกผลผลิตเรื่อยๆ นี่นะคะ นี่ก็คือฟักแฟงอีกหนึ่งผลนะคะ รวมทั้งหมดเป็นสองลูกแล้วนะคะ ที่ออกใหม่นะคะทุกคน ขยับมาทางนี้อีกสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือฟักแฟงอีกผลหนึ่งนะคะ ผลนี้ไม่ใหญ่มากค่ะ ประมาณแค่นี้เองค่ะทุกคน ผลเล็กๆแต่โตเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คืออีกผลหนึ่งก็คือผลที่สามนะคะ ที่ออกใหม่ ใน <coughs> ในช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ จะเล็กกว่าเขาหน่อยหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นบวบงูนะคะ ทุกคนที่ออกแข่งกับฟักแฟงนะคะ แต่เราก็ต้องรีบเด็ดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะแก่ อย่างผลนี้นะคะ ผลใหญ่แล้วค่ะทุกคน ยาวแล้วนะคะ เราก็เด็ดไปต้มจืดได้เลยนะคะ ก็ยังกินได้อยู่ค่ะ นี่นะคะ รสชาติคล้ายๆแตงกวาค่ะทุกคน แตงกวาก็สามารถนำไปต้มจืดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกผลหนึ่งใหญ่มากๆค่ะสำหรับบวบงูนะคะ เราก็สามารถนำไปทำอาหารได้เช่นกันค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่ค่ะผลนี้นะคะ นี่ค่ะเราสามารถเด็ดไปต้มจืดได้นะคะ ทุกคนแค่ผลเดียวก็พอกินเลยนะคะ นี่นะคะ ยังกินได้อยู่ค่ะ เพราะว่าขั้วนี่หักมายังกรอบอยู่เลยนะคะ เอาไปหั่นบางๆนะคะ ตามขวางแล้วก็สามารถนำไปต้มจืดได้ น่ากินมากเลยค่ะ หรือจะนำไปต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาสรุปผลฟักแฟงแค่หนึ่งต้นกันก่อนนะคะ ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราเด็ดไปกินสามลูกนะคะ ทุกคนเราก็จะมีผลใหญ่ทั้งหมดสามลูกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีกลูกหนึ่งนะคะ ส่วนผลเล็กก็มีทั้งหมดสี่ผลค่ะ ก็คือผลนี้อีกผลหนึ่งนะคะ แล้วก็ผลที่ให้ดูอีกสามผลทางด้านนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ อยู่ทางด้านนั้นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน การปลูกฟักแฟงหนึ่งต้นนะคะ ก็มีประโยชน์สำหรับในครัวเรือนเรานะคะ ใช้เป็นอาหารได้นะคะ ทุกคน แค่หนึ่งต้นเราก็พอรับประทานเหลือกินแล้วล่ะค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตฟักแฟงแค่หนึ่งต้นให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็รับทราบกันนะคะ ว่าจะมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็คือพอกินเลยละค่ะทุกคน มีแค่หนึ่งต้นนะคะ แต่ถ้าใครปลูกมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็พอขายค่ะ พอมีขายพอมีกินได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นฟักแฟงที่เกิดขึ้นเองนะคะ ทุกคน ลำต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยนะคะ นี่นะคะ ต้นเขานะคะก็จะเลื้อยเลื้อยรากเขาก็จะอยู่ กกเขาก็จะอยู่ตรงกองมูลสัตว์ค่ะ เป็นมูลวัวมูลหมูนะคะ ที่เราเทกองไว้นะคะ ตอนนี้ก็ยุบลงไปนะคะ โดนฝนโดนน้ำน้ำฝนนะคะ ทุกคนกองเขาก็ยุบลงไปนะคะ ย่อยสลายไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นฟักของเรานะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ